สวัสดีครับพี่น้องไปครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงเลาะยามคนดังครับพี่น้องครับกับผมบ่าวสถาพรทาง ช่อง 112 ออนซอนทีวี PSI ครับพี่น้องครับเมื่อนี้ ได้เลาะย่างไปย่างมาพ้อคนดังครับอยู่ทางจังหวัดร้อยเอ็ดเมืองร้อยเกินนะครับว่าสิมากินข้าวปุ้นในช่วง บุญพเวทฟังเทศมหาชาติครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ เลาะมานะครับมาพอแล้วก็ได้ยินเสียงก่อนร้องก่อนล่ำสมัยได้กี้ผมเคยเปิด ก่อนล่ำประวัติของ พระพุทธจารย์อาจนะครับอยู่บ้านต้น ผมเปิด ช่วงจัดรายการวิทยุผมได้นำ ก่อนล่ำนะครับเกี่ยวกับ เรื่องเล่า วิถีชีวิตของชาวอีสาน คิดพ่อคนล่ำครับพี่น้องครับมาเห็นโตเป็นการมีโอกาสได้มานำเสนอให้พี่น้องปองไปที่ชมรายการนะครับได้ฟังและก็ได้สัมผัสตัวเป็น ของศิลปินผู้นี้ครับคุณแม่กฤษณาบุญแสนครับพี่น้องครับแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้เป็นยังบุญลูกหลาน ได้มาเยี่ยมมายามย่างตำกันปิดตั้งแต่นาครับพี่น้องครับ บ่หูจักครับ
นี่แนวปิด
แนวปิดนาว่ามันนินจาครับ บ้านนี้ มันนี่ดีใจหลาย เลยก็จะถามแม่ว่า ประวัติความเป็นไปความเป็นมานี่บ้านเกิดของคุณแม่บุญแสนนี่ โอกฤษณานี่
ค่ะ
อยู่ใส
อ๋อบ้านเกิดของแม่นั่นเกิดอยู่บ้านดูอีโต
ดูอีโต
ค่ะ
บ้านนี้มีต้นดูกับแล้วก็มีอีโตไง
ค่ะคือคำว่าอีโตนี่มันมีสาวคนหนึ่งเด้
เอาสาว
สาวโตนี่คนผู้งาม
สาวผู้งาม
ค่ะ อันนี้คือ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเว้าให้ฟัง
เพิ่นบอกให้ฟัง
ค่ะ ว่านางโตนี่ ตั้งแต่ก่อนๆพุ่นล่ะเนาะ
ครับ
ก็เป็นเครือญาติกันนี่ล่ะบัดที่นี่เพิ่นว่าผู้งามหลายสมัยแต่กี้บ่ค่อยได้แต่งเด้ ค่ะความงามนี่มันสิงามงามเอาไปแข่งไสแข่งไสก็งาม
ครับ
ได้ชนะวันเถาะเพิ่นว่า นางโตนี่ บัดที่นี่ คันว่าเจ้าสิไปไสถามกัน
ครับ
สิไปบ้านดู บ้านดูหยัง บ้านดูอัน อีโตนั่นบ่สาว้โตนั่นบ่
โอ สาวโตนั่นพอ
ค่ะบ่แม่นมีดอีโตเด้ค่ะชื่อคน
ครับ ก็เลยว่าก็เลยเอื้อนกันติดปากกันมาเป็นบ้านดูอีโต
ค่ะ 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 อันนี้นี่ล่ะนี่บ้านเกิด
อ ยู่ตำบลได้พอเอาได้แม่
ตำบลทวัด
ทวัด
อำเภอทวัดบุรี
อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด ค่ะ
โอ้บ่ไกลจากตัวเมืองเนาะแม่เนาะ
อันนี้บ้านเกิดนะคะ
ครับ อันนี้บ้านเกิด
ค่ะ
แล้วก็แม่เข้าสู่วงการหมอร้องหมอลำตั้งแต่อายุจักปี
แม่เอาแต่แม่เริ่มเรียนเนาะ
ครับ
แม่เริ่มมาเรียนลำนี่ อายุ14ปี
14 ปี
ค่ะ16ปีแม่ออกลำ
โอ้16 ปีออกลำ
ค่ะ
ถือว่าเป็นสาวกำลังสวยๆสาวใหม่
กะสิแม่นน่ะค่ะ
ครับ
ผู้สาวส่ำน้อย <laughs> ค่ะ
สาวซ้ำน้อยสาวซ้ำน้อย ตอนนั้นแม่เรียนลำกับผู้ใดผู้ใดเป็นครูบาอาจารย์
เรียนลำ คุณแม่เก่ง
แม่เก่ง
แม่เก่งอามาตย์บัณฑิต
โอ้
อยู่อำเภอบ้านไผ่
บ้านไผ่นี่
ค่ะ
บ้านไผ่เมืองคนขอนแก่นเฮานี่
ค่ะ บ้านไผ่ขอนแก่นนี่แหละจังหวัดขอนแก่น
ครับ ครับ
ค่ะ หมอลำเก่งหมอลำเก่งเพิ่นว่าลำเก่ง
ไปเรียนตอน 14 ปี
ค่ะ14ปีค่ะ
เรียนอยู่2 ปี
ค่ะ
ได้ออกลำ
ค่ะ2 ปีก็ออกลำ
ครับตอนนั้นค่าตัวจักบาทแม่
แต่กี้ค่าตัวมันก็ ออกลำที่แรกนี่ไปนำเพิ่น
แล้วเพิ่นไปแกมเขาเจ้า
ไปนำเพิ่น ไปแกมไปขึ้นฮ้านก่อนหรือยามเวลาเพิ่น พักเซามีแฮง
ครับ
สมัยแต่ก่อนนี่คันลำนี่ตี 2ตี 3สิเซากินข้าวเด้ ค่ะเซากินข้าวช่วงนี้ล่ะเฮาสิได้ลำ
โอ้ช่วงเขาเจ้ากินข้าวนี่เขาขึ้นไปลำ
ค่ะ
morlum แถม
ค่ะกับลำก่อนเวลา
ครับก่อนเวลา
ค่ะ
ศิลปินก่อนเวลา
ค่ะแล้วแต่เพิ่นสิให้
ครับ
ลำบ่รางวัลหยังไป
ครับ
ค่ะ
เป็นได้ไหมช่วงนั้น แฟน morlum นี่ให้การต้อนรับดีป่ะ
ค่ะ แฟนหมอลำนี่ก็ ให้การต้อนรับดี
ครับ
ค่ะ ถ้าแม่ได้ไปนำเพิ่นจั่งซี้ หมอลำรุ่นใหญ่จั่งซี้ ก็ เพิ่นก็ว่าขออีนางน้อยๆนั่นอีกแหน่
นั่งหน่อยรับแน่ที
ค่ะห่าลางเทื่อก็ ไปนำกันหลายๆคนจั่งซี้เฮานี่สิถูกเลือก ค่ะให้ลำ หรือว่ามาจ้างต่างหาต่างจ้างค่ะแล้วแต่สิให้
ครับ
หมดคณะนี่ให้เท่าใดให้1,000ให้700
ครับ
1,500 2,000ก็แล้วแต่เพิ่นสิให้
ครับ
นะคะ
ก็เลยมีงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมา
แต่กี้ เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆมา
แล้วก็ภูมิใจว่าที่เกิดมาเป็นหมอลำ
ภูมิใจค่ะ คือว่า ได้เป็นหมอลำนี่แปลว่าบ่เสียชาติเกิดแล้ว
โอ้ยทั้งมวลทั้งได้กินข้าวฟรี
ค่ะ
ทั้ง คนกลับมา
ค่ะ
ชื่นชมชมชอบ
ค่ะมันได้ร้องได้ลำที่สิ่งที่เฮานี่ ใฝ่ฝัน
ครับ
เฮาอยากเป็น ค่ะ มักหลายมักลำนี่ มักมาตั้งแต่จำความได้
ครับ
ค่ะ เนี่ย
ตอนนี้ในปัจจุบันนี้ แม่ยังเปิดสอนบ่สอน morlum มีลูกศิษย์ลูกหา
ก็มีอยู่ค่ะมีอยู่ค่ะมีหลายอยู่ดอกค่ะ
หลายบ่ อืม
ก็มาเรียนก็มีอยู่
ครับ
เรียนพอลำได้ก็มี
อืม
เรียนลำเป็นก็มี
เนี่ยนะเป็นมีบางคนก็มาเรียนพ่อให้แม่ดีใจพ่อดีใจ
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับ
แบบว่ามาเรียนแบบว่าให้ได้รู้หลักการลำนี่
อืมอืม
คำว่าเป็นหมอลำนี่ มันลำแบบใดแน่
อืมครับ
หมอลำกลอนมันสิเป็นลำทางสั้นลำทางยาว นะ
อืม
ลำทางสั้นนี่ก็แบบว่า เป็นลำโอละนอล่ะค่ะ
ครับ
โอละนอนวลเอ๋ยหรือนางเอ๋ยนายเอ๋ย
อืมอืมอืม
นะคะแล้วก็ลำ คันลำทางยาวก็โอยละนอ นี่คือลำทางยาว
อืม ครับพังเงา
ค่ะ
อ๋อ
แบบว่า เรียนพอลำเป็นนี่คือให้หูจั
ครับ อืม
กสังวาสลำ
โอ้สังวาส
ค่ะสังวาสลำท่วงทำนอง
ท่วงทำนองครับว่า ครับ
ว่านี่ลำกลอนข้อยก็ลำเป็นลำยาวข้อยก็ลำเป็น ลำเต้ยข้อยก็ลำเป็น
อืม
เนี่ย
อ่า
ค่ะเต้ยหยังแน่เต้ยพม่า
เออพม่าลำขวัญ
เต้ยโขงค่ะเต้ยโขงเต้ยพม่าเต้ยธรรมดา
อืม เออ
ค่ะหรือสิเอาเต้ยหมอนนตาลไปจังซี่นะคะ
ครับ โอ้
มัน คือว่าคันเขาเป็นแล้วนี่คือผู้ลางคนก็ศึกษา
ครับ
นะเรียนศึกษาซื่อศึกษาให้ได้รู้
ครับ
ค่ะ
คือว่าพ่อศึกษาได้แล้วก็เอาไปใส่ หาอยู่ให้กินได้ อ่า
แล้วก็
แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคน
แล้วแต่
แล้วแต่ไหวพริบของแต่ละคน
ค่ะ
ครับ
คันเรียนเป็นอีหลีนี่เอาเรียนอยู่นำกันจนเฒ่าจนแก่นี่
อืม
จักได้หยังก็มาเอาอิหยังเอานี่อันนี้เป็นลักษณะหนึ่ง
อืมอืม ครับ
อันนี้ก็เรียนตั้งแต่โอพุ่นละมา
อืมอืมอืม
ค่ะเรียนแต่โอเรียนเอาสุกี้สุกี้เลยมันเถาะสุแนวเอาความเว้าเอาท่าลีลา
ครับ
ทุกแนวล่ะบาดฟ้อนบาดย่างบาดเดิน
ครับ อืมอืม
ทุกอย่างอัน้นี้คือเรียนให้เป็น
โอ ครับ
เรียนให้เป็นให้ออกหากินได้ นะคะ
แล้ว หลังจากที่ ปี2 ปี3 ปีมานี่มาเจอวิกฤต แม่เฮ็ดจั่งใดอยู่ ลำบากบ่
ก็คันสิว่าลำบาก ก็ลำบากอยู่
ครับ
ค่ะคือว่าเฮาเคยได้ไปเนาะ
เคยไปรับงาน
ที่มันนั่นอีหลีนี่คือเฮา อึดอัด
อืม
เฮาบ่ได้ไปร้องเฮาบ่ได้ไปลำ
ครับ
คันคือเฮาไปบ่ได้นี่ ยามมื้อแลงจั่งซี้นี่ จั่งซี้ล่ะคันยามหนาวยามหนัง ยามมื้อแลงจั่งซี้เฮาเคยขึ้นเวที
ครับ
แม่นบ่เฮาไปลำ ก็ห่าลางเทื่อก็ลำอยู่ลำผู้เดียว
อืมอืมอืมทำผู้เดียว
ลำเฮ็ดหยัง
อืม ตั้งซ้อมไป
ลำให้เทวดาฟ้าดิน
อืม
เพิ่นฟังนำ
ครับ
ได้ลำออกนี่คือมันสบายใจ บ่มีผู้ฟังก็ตาม
ครับ
คือสิลำจั่งซั้น
ปลดปล่อยปลดปล่อย
ปลดปล่อย
เออ
ค่ะ
คันอันไว้หลายเจ้าของมันจะเครียด
ค่ะ
ต้องปลดปล่อย
มันคือไก่ <laughs> มันคือไก่นี่แหม
<laughs> คือขังซุ่มไว้
คือไก่นี่น่ะ
เออ
ฮ้อนยามไข่นี่มันสิฮ้องก๊อยก๊อยก๊อย
เออเออ
มันก็ไข่แม่นบ่ล่ะ
แม่นอารมณ์ดี
บัดทีนี้ ค่ะ
อืม
บัดนี้ฮ้อนยามลำเราบ่ได้ลำบัดทีนี้
อืม
มันก็เลยเป็นใจวีใจว่อน
เออ
อยากร้องอยากลำ
เออหนหวยอึดอัดไปแล้วเนาะ
ค่ะอยากไป
อืมอืม
ก็ลำแหล้วลำเล่นตั้งแต่ก็ลำไปจนว่านอนหลับ
อืม เออ
ลำจมอยู่ผู้เดียว
ล่ำให้ฟังได้ไหม
ลำอิหยัง
ล่ำหยังก็ได้ล่ำก่อนผมอยากฟังก่อนแรกที่แม่ ไปขึ้นล่ำมาแล้วล่ำที่ก่อนแรกที่แม่ร้องล่ำเป็นอืม
ลำเป็นที่แรกก็ต้องเรียนโอละนอซะก่อน
โอละเนาะอืม
โอละนอแล้วก็ อิหยังก็ตามต้องเรียนก่อนไหว้ครูซะก่อน
ครับ หลายคู่หลายคนนะครับว่าสงสัยว่าเป็นหยังหมอลำคือมี โอละนอขึ้นก่อนล่ำไหวคู่นี่เป็นหยังก็ต้อง คือมันซ้อมเสียงคือมันเปิดลูกข้อหรือว่า ระลึกถึงครูบาอาจารย์เออ เว่าให้เจ้าฟังได้ไหม
คำว่า เป็นหยังคือโอละนอบ่โอลำบ่ได้
ครับ เออ
บ่โอก็ลำได้
เออ
แต่ว่าหลักการลำคือจั่งซั้นคือโอละนอนี่หนึ่งมันเป็นการ บ่งบอกว่าการตั้งเสียงของเรา
เออตั้งเสียง
เสียงของเรานี่
เทียบคีย์เออ
เทียบคีย์ว่า คือจั่งเอาแคนมาจั่งซี้แม่นบ่
ครับ
แคนซื่อๆเราบ่นี่เสียงเราบ่
เออคือกันบ่ติ
โอ้โห นี่คือเสียงเราเลยนี่
เออ
บัดนี้ถ้าแคนบ่แม่นแคนเรานี่
อืม
โอ้นี่คือมันจะสูงเกินไป
เออมันก็สิเฮาสิบืนสิเมีย
ค่ะเทียบค่ะ
เออ
แล้วก็เพื่อระลึกหาคุณครูบาอาจารย์หยังก็ตาม
เออ
เฮ็ดตามฮีตขีดตามครู
ครับ
อาจารย์เพิ่นเคยบอก
อืม
เฮาก็ต้องโอไผว่าจั่งใดก็ตามโอซะก่อนโอละนอ
ครับ
ถ้าลำบ่โอละนอนี่คือผู้นั้นบ่มีครู
ครับ
เป็นหมอลำพักลักจำ
โอ้ ครับ
ค่ะอาจารย์เฮาเรียนโอมานี่คือเฮาหัดย่างนี่แหมเอาตั้งไข่ซะก่อน
ครับ อืม
เด็กน้อย ตั้งไข่จั่งสิยืนได้
ครับ
ยืนได้จั่งสิย่าง นั่นล่ะลำนี่ก็คือกัน
ก็ต้องมีโอ
ต้องโอ
แล้วก็ลึกถึงครูบาอาจารย์
ระลึกถึงครูบาอาจารย์
โอ้ยอยากฟังเสียงอีเมีย คอนเอาทำให้ฟังแม่ โอโอ
โอ
โอจักหน่อย เออ
โอ้ยจักหน่อยเนาะ
เออเออ
โอ้โห โอละนอ พุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังยังแก้วสามประการ สาธุเด้อคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบังจงมากัง มา เหลื่อม หมอลำ ไว้
อืม
โอ ละโน พระคุณ เอ๋ย
อืมถือว่าเทียบขี้
ค่ะนี่คือโอ
ใส่แค้นการโอ
ระลึกหานำ
กา ลึกหาคุณครูบาอาจารย์
ค่ะ
แล้วก็
ผู้เพิ่นสั่งสอนเฮา
บัดนี้เกิดมีแรงบันดาลใจแล้วแล้วก็ ได้ครูบาอาจารย์แล้วมีการ มั่นใจแล้ว
มัน
ล่ำได้เบิดขึ้น
ค่ะบ่ย่านบ่ย่าน
ลูกข้อมันเปิดแล้วแล้วก็ มีครู บงครูบาอาจารย์
เพิ่นมาแล้วเพิ่นมาแล้ว
มาปกมาปังแล้วมาแล้ว
ค่ะ
ถือว่าสุดยอด
คือเฮาไหว้ครูนี่ เฮาไหว้ครูนี่เป็นหยังหมอลำยกอ้อย่อครูนี่
ครับ
อันนี้คือเฮาไหว้ได้ยินเฉพาะเฮา
อืม
ที่เฮาไหว้สาธุเด้อครูบาอาจารย์เด้อเจ้ามีอันใดที่เจ้าสิเว้าสิว่าไป
ครับ อืมอืม
อันนี้ครูไปครูมัน
อืม
แต่ว่าบัดขึ้นเวทีนี่เฮาโอใส่แค้นนี่มันเป็นการบ่งบอกว่า เฮาเว้าออกไปนี่เฮาฮ้องออกไปนี่
ครับ อืม
เสียงเฮานี่เพิ่นสามารถสิยังรู้ได้คือเสียงที่มองไม่เห็น
โอ้ ครับ
เสียงเฮานี่มันมองบ่เห็น
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่เพิ่นมีจริงแต่เฮาบ่เห็นเพิ่น
ครับ พอเห็นตัว
ค่ะบ่เห็นโต
อืม ครับ
ฉะนั้นเสียงเฮานี่ จะต้อง สื่อไปถึงเพิ่นได้
อืม
คุณครูบาอาจารย์คุณศีลคุณทานนี่คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาปะบังจงมากังมาเลื่อมหมอลำไป
ครับ
เพิ่นมาอยู่หัวอยู่กับมอมเฮาแล้วบัดทีนี้
อืม อืม
ความมั่นใจเฮาบัดนี้เอาละมาเลย
เต็มร้อย เออสบาย
ค่ะ
เออ
คือเฮาได้ไหว้แล้วถ้าเฮาบ่ได้ไหว้บ่ได้เฮาต้องไหว้คนหวยค่ะ
ครับ หนหวยอึดอัดดิอืม
ต้องระลึกหาเพิ่นซะก่อน
อืม
ค่ะ
นี่แหละครับพี่น้องครับ วันนี้เฮาได้มา ฮู้จัก ศิลปินหมอร้องหมอลำที่พร่ำวอดในวงการตอนนี้ตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ จักปีแล้วแม่ในวงการหมอลำ อืม
แม่ ลำเนาะ
อืม
นับบ่เด้อ
ครับ
ค่ะ แม่
ตอนนี้อายุปีแล้ว
เดี๋ยวนี้อายุ69 70เนี่ย
69 70 70ก็สิแม่น
ค่ะ
55 ปี56ปีแล้ว ในวงการหมอลำเพราะว่าแม่เขา14ปี
ค่ะ ลำ2512เริ่มออกลำ
อืม
2512
แสดงว่าที่แม่หมอลำกฤษณาบุญแสนเนี่ย เกิด05
บ่แม่นเกิด95
ศูนย์ไหนแม่ 695
2495
2495
ค่ะ
เออ60
70ดอก
โอ้70แล้ว
เออ70
โอ้เกิดก่อนเขาพออยู่เฮียนอยู่
โอ้ติ
พออยู่เฮียนเกิด99 เออ98 99นะครับ
อ๋อ
ส่วนเฒ่าแม่นี่เกิด 05โอ้หลายปีแล้วอีแม่เอ้ยนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ ทางด้านครอบครัวดิ
ครอบครัวบ่
ครับ
ค่ะก็มีลูก กับครอบครัวคุณพ่อเพิ่นก็จากไปแล้วเนาะ
จากไปแล้ว
ค่ะจากไปแล้ว
เหลือลูกชายลูกสาวจากคนครับ
เหลือลูกสาว2คนกับหลาน 2
โอ้ตั้งตอนนี้เป็นยายเราเลี้ยงหลาน
ค่ะเลี้ยงหลาน
อาชีพเสริม
ค่ะ
อาชีพหลัก
เลี้ยงหลาน <laughs> เฒ่ามาแล้วก็สิเฝ้าตั่วเลี้ยงหลานเฝ้าบ้านไปซั้นตั่ว
ครับ มีงานก็ไป
มีงานก็ไป
งานเล็กงานน้อยไปเมื่อบ่ได้เอื้อน
ว่าแต่เอิ้นว่าแต่รู้
บ่เอื้อนก็ไป
ค่ะไป
นะครับถือว่าได้บริจาคเสียงให้เขาเจ้าได้ม่วนก็
ค่ะ
ดีใจ
ค่ะ
วันนี้ช่วงท้ายอยากจะให้คุณแม่กฤษณาบุญแสนนี่ ฝากถึงหมอร้องหมอลำน้องนุ่งผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่น หล้นเหลนหล่อนต่างๆที่
ค่ะค่ะ
กำลังหัดเรียนเฮ็ดจังใด
ค่ะ ค่ะ
พี่น้องให้ฟังคุณแม่ morlum กฤษณาบุญแสนเว้าสู่ฟังครับ
ค่ะ ก็ ที่แม่สิฝากนี่ก็คือ แม่อยากขอฝาก ลูกหลาน น้องนุ่ง สุผู้สุคน
ครับ
ที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่น ผู้ที่จะสืบสานศิลปะวัฒนธรรมเรานี่
ครับ
ต่อไป ให้ยั่งอยู่ ให้ยั่งอยู่ แล้วก็อยากให้พากัน อนุรักษ์
อนุรักษ์ไว้
อนุรักษ์ บ่ว่าสิเป็นกลอนลำ บ่ว่าสิมันการแต่งตัว
ครับ
นะคะ บ่ว่า ความเว้าความจาทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ที่คำว่าเป็นหมอลำนี่ ให้มันสมบูรณ์
ครับ
ค่ะ ให้มันสมบูรณ์สมบูรณ์แบบว่าหนึ่ง บุคลิก
ครับ
ขึ้นเวที ก็ต้อง ให้พากัน สำรวมแหน่
สำรวม
ค่ะสำรวมไว้นำแหน่ นะลูก ผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นก็ได้ เฮ็ดงามๆจั่งใดมันสิดีสิงาม
ครับ
พากันสร้างเอาเฮ็ดเอา อันใดก็บ่ก็สู้ความดีบ่ได้สู้ความงามบ่ได้ ความงามนี่คือหมดบ่เป็น นะ ความงามนี่ ให้อนุรักษ์ไว้ การแต่งตัว การร้องการรำ การแสดง
ครับ
ออก ในด้านใดที่ว่ามันบ่เหมาะบ่ควร แม่ก็อยากขอร้อง นะอยากขอร้องลูกๆหลานๆก็จะให้อยู่ในกรอบ คำว่าเป็นหมอลำค่ะบ่อยากให้ล่วงให้เกินปานใดอันใดก็ได้ถ้าลูกเต้าผู้ใดได้ฟังแม่กฤษณา
ครับ อืม ครับ
ขอร้องกะ พยายามเด้อลูกเด้อ พยายามพากันเฮ็ดกันสร้างทำสิ่งที่ดีไว้ มันสิเป็นมงคลสำหรับตัวเฮาเอง
ครับ
สำหรับเฮาผู้เฮาแสดงออกตัวของเฮา นะเทวดาฟ้าดินน่ะเพิ่นก็นิยมสมพรถ้าเฮาเฮ็ดดีถ้าเฮาเฮ็ด สิ่งใดที่มัน บ่เหมาะบ่สมจั่งซี้ เพิ่นก็ เบิ่งเพิ่นก็เห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แล้วก็ ทั่วโลกเฮานี่ล่ะแฟนๆสุผู้สุคนเพิ่นก็เห็น แม่ก็ถูกท้วงติงมาหลาย
ครับอืม
คำว่าหมอลำ คือเฮ็ดจั่งซั้นคือเว้าจั่งซี้ แม่ก็จักสิว่าจั่งใด แม่ก็เลยว่าสมัยนิยมเขาเนาะเขาเฮ็ดไป เกินไปเขาก็ว่าบางคนนะบางคนแม่บ่ได้ว่าให้ไผ
ครับ
ให้คิดเอาเองก็แล้วกันลูกอย่าให้เขาได้ว่าแม่นว่าอย่าให้เขาได้ว่า หมอลำมันเป็นอย่างนี้แหละ นี่
อืม
ถือว่า แม่ถือว่านะ
เคยถือว่าน้องแมว
เคยถือว่าเคยมาถามมาสัมภาษณ์ค่ะ
อืมผ่านมันมาแล้ว อืม
ก็เลยว่าก็เลยอยากขอร้องลูกหลาน
ครับ
ให้พากันเฮ็ดกันสร้างความใดมันดีความใดมันงามสิ่งใดที่มันเป็นประโยชน์
ครับ
ต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเฮาต่อสังคม ซอยเพิ่นไป เฮ็ดไปให้อยู่ในกรอบอยู่ในข่ายของเฮา จะสให้ล่วงให้เกินออกจากกรอบคำว่า หมอลำของเฮานี่ ให้เพิ่นได้ยกย่องอย่าให้เพิ่นได้ว่าเฮา ก็บ่มีอันนั้นหลายก็มีเท่านี้ล่ะให้ลูกๆคิดเอาก็แล้วกันเด้อลูกเด้อ ผู้ใดเคยคนเฮาก็ไม่ผิดพลาดได้เนาะ
แมนแมนครับ
แต่ผิดพลาดแล้วแต่เฮาแก้ไขได้มันก็ดี
ครับ จังได้ก็
อันนี้
ต้องขอบคุณคุณแม่กฤษณาบุญแสนหลายๆนะครับที่มาเว้าประสบการณ์แล้วก็
จ้ะ
แนวคิดดีๆให้กับลูกกับหลานพี่น้องครับ ช่วงท้ายแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาคอยสิไป เบิ่งคุณแม่ล่ำนะครับ
ค่ะ
ในช่วงต่อไป นะครับ ช่วงนี้ กับช่วงของรายการ มายามคนดังครับพี่น้องครับโดยกับผมบ่าวสถาพร มณีมาทางจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับนำทีมงาน ช่องออนซอนทีวี ช่องหมอลำดีสาระสุขภาพดีตราพระจันทร์ยิ้มครับพี่น้องครับผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่าลืมซอยกันส่วนงานยี่แม่นะครับพี่น้องมาไปที่กำลังรับชมมันอยู่นะครับเบอร์โทรศัพท์ หน้าจอทีวีครับพี่น้องครับโทรกันเข้ามา งานน้อยงานใหญ่ไปมัดสุหม่องครับ บ่มีค่าโต เอาแต่ค่าน้ำมันรถ นะครับเพราะว่าตอนนี้น้ำมันมันแพง น้าแม่เนาะ
ค่ะ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณที่แม่หลายๆขอให้ดูแลสุขภาพนะครับอยู่กับลูกหลานจาก150
<chuckles> ค่ะ
ปีนะแม่เด้อ
สาธุอ่ะขอบคุณทางทีวีเด้อค่ะค่ะ
นะครับ ขอบคุณแม่หลายครับ ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะที่ให้โอกาสแม่ค่ะ